คนเมียนมาที่มาทำงานในประเทศไทยเรียกร้องสิทธิมากมาย เพื่อให้รัฐบาลเอื้ออำนวยสวัสดิการต่างๆ ให้กับพวกเขาให้เทียบเท่ากับคนไทย ลูกของเขาที่หอบหิ้วกันมาจากประเทศของเขาก็สามารถที่จะเรียนฟรีปิ๊กไปรู้จักโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ระนอง แทบจะเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนของคนเมียนมาเลยค่ะ เพราะว่ามีคนไทยอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเด็กไทยนอกนั้นเป็นเด็กเมียนมาทั้งหมด โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลรัฐบาลทุ่มงบประมาณเพื่อที่จะเอื้ออำนวยให้กับคนเมียนมานะหรือตอนนี้กำลังนะทุ่มหลายสิ่งหลายอย่างมาก เพื่อเอื้อสวัสดิการให้คนเมียนมา คนไทยเราอ่ะนะเป็นคนที่ใจดีนะครับ
นี่ฮะ คนไทยเป็นห่วงครับว่าสักวันหนึ่งนะประเทศไทยนี่จะไม่เหลืออะไรนะจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเมืองขึ้นพม่าเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่านะพม่าเนี่ยมาเรียกร้องสิทธิเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ เขาบอกว่าจะมาขอมาอยู่สิบปีแล้วก็เลยจะมาขอเบี้ยยังชีพเหมือนคนไทยเออ นะ โรงพยาบาลโรงเรียนแถวระนองเนี่ยเนี่ยพี่เขาบอกว่า มีแต่เด็กพม่าทั้งนั้น เด็กไทยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลก็มีแต่พม่าทั้งนั้นที่ไปรักษา นะ และหน่วยงานก็ต้องทุ่มเท ทุ่มงบในการรักษาพม่านะครับทุ่มเททุ่มงบให้นักเรียนมาเรียน เออนะ เนี่ยครับ ต่อไปเราประเทศไทยเราจะเหลืออะไรนะ พม่าโอ้โหเต็มประเทศแล้วตอนนี้ อย่าว่าแต่ระนองเลยครับตอนนี้ธรรมศาสตร์ฮะนะแอดมินเนี่ยไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์บ่อยเพราะต้องไปรับยาเบาหวานความดันแล้วก็รับยาไอ้ตรงเส้นเลือดสมองมันจะตีบ ก็ต้องไปทุกสามเดือนนะแต่ช่วงแรกก็ไปบ่อยเขาเห็นเยอะครับพม่านะเขาไปรักษาที่ธรรมศาสตร์เขาไปคลอดลูกที่ธรรมศาสตร์เขาไม่มีตังค์นะพม่าไม่มีตังค์นะเออเขาไปรักษาฟรีเลยนะครับ รัฐบาลก็ต้องออกให้และโรงพยาบาลก็ต้องออกให้ ก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บเงินนะใคร ก็เนี่ยเขาเรียกว่าต้องรักษาตาม ตามจรรยาบรรณน่ะเขามาก็ต้องรักษานะใช่ไหมเออรัฐบาลก็ต้องออกให้ก็ไม่รู้จะเก็บเงินนะใครไปเก็บเงินกระทรวงต่างประเทศได้เปล่านะเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะตลาดไทยเนี่ยก็อยู่ตรงเนี่ยธรรมศาสตร์ ตลาดไทยนี่ก็พม่าเต็มเลย เวลาจัดงานนะเขาเวลาเขาจัดงานอะไรวะพวกงานวัดอะจะมีชิงช้าสวรรค์มีเครื่องเล่นมีของขายเงี้ยไปเดินสิครับมีแต่พม่าวัยรุ่นพม่าเท่านั้นวัยรุ่นพม่าเต็มไปหมดมาเดินนะแทบจะไม่มีคนไทยเลยเออนั่นแหละนะเนี่ยนะครับก็เป็น เรียกว่าอะไร แล้วเตี้ยมอกรุงเทพเนี่ย ตรงข้ามมอกรุงเทพเนี่ยโอ้โหลองไปเดินนะครับ พม่าเดินปนกับนักศึกษา <laughs> ก็เป็นภาพที่แปลกดี นะ เออพม่าทาแก้มอ่ะ นึกออกไหมเมียนมาชอบทาธนาคารก็เดินปนก็อุ้มลูกอุ้มหลานนะเดินอยู่ตอนนั้นตั้งตลาดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะตั้งตลาดด้วย นะเนี่ยตรงตลาดไทยมีชุมชนพม่าด้วยนะ เออ ขึ้นป้ายเลยนะเมียนมาทาว นะเตะตะกร้อกันอะ มาม่านี่ก็ชอบเมียนมานี่ก็ชอบเตะตะกร้อ นะ เออแล้วแต่เขาตั้งสนามตะกร้อแล้วก็ตั้งเป็นเมียนมาทาวแล้วก็มีรูปแปะเป็นคัทเอาท์ชเวดากองอะไรของเขาเนี่ยนะ เออ เนี่ยไปดูได้เนี่ยครับประเทศไทยเรา นะ นี่แค่นี่แค่ตลาดไทยนะ ยังไม่รวมถึงสมุทรสาครนะระนองระยองนี่ก็เต็มอยู่เออ บางทีขึ้นห้างด้วยมีนะ เอาพม่าไปขายของในห้างก็มีนะ เออ เนี่ย <laughs> อ่ะ นะเราก็ต้องอยู่ร่วมกับพม่าไปนะครับเออ นี่แหละคือสสไทยหัวใจพม่านะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ